H หก สี่ E Apache Guardian ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ล้ำสมัยและทรงพลังที่สุดในโลก ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองภารกิจการสู้รบในสนามรบยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งในเรื่องความเร็วความคล่องตัวและระบบอาวุธที่แม่นยำโดยรุ่น เอ เอช หก สี่ อี นี้ถือเป็นรุ่นพัฒนาขั้นสูงของ Apache ที่มีประวัติยาวนานในการรบทั่วโลก เครื่องบิน เอ เอช หก สี่ อี ได้รับการพัฒนาจากรุ่น เอ เอช หก สี่ ดี Longbow โดยมีการอัปเกรดในหลายด้านเพื่อให้สามารถทำภารกิจได้ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นระบบสื่อสารที่ทันสมัย ระบบเซ็นเซอร์ที่มีความแม่นยำสูง และขีดความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับ ทำให้ เอ เอช หก สี่ อี สามารถมองเห็นเป้าหมายได้ก่อนศัตรู พร้อมทั้งวิเคราะห์และโจมตีได้อย่างรวดเร็ว หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ เอ เอช หก สี่ อี คือระบบการควบคุมและสื่อสารแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้อย่างต่อเนื่องนักบินสามารถรับข้อมูลจากภาคพื้นดิน ดาวเทียมหรือหน่วยบินอื่น ๆ แบบเรียลไทม์เพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผนและตัดสินใจได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ทางด้านขุมพลัง เอ เอช หก สี่ อี มาพร้อมเครื่องยนต์ General Electric ที เจ็ดศูนย์ศูนย์ จี อี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ดี ที่มีกำลังแรงกว่าเดิมช่วยให้เฮลิคอปเตอร์สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้น บินได้ไกลขึ้นและเคลื่อนไหวได้รวดเร็วว่องไวยิ่งขึ้น ในสถานการณ์รบที่ต้องการความคล่องตัว เครื่องบินรุ่นนี้สามารถทะยานขึ้นจากจุดหนึ่งไปอีกจุดได้ในเวลาอันรวดเร็ว พร้อมตอบสนองภารกิจที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ระบบอาวุธของ Apache Guardian ก็ไม่ธรรมดาติดตั้งปืนกล เอ็ม สองร้อยสามสิบ Chain Gun ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งมีความแม่นยำสูงสามารถหมุนตามการมองของนักบินผ่านหมวกนักบินได้ทันที พร้อมกันนี้ยังสามารถบรรทุกจรวดนำวิถี เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire ซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ทรงพลัง และยังสามารถบรรทุกจรวดนำวิถีสติงเกอร์สำหรับต่อต้านอากาศยานตลอดจนจรวดไฮดรา เจ็ดสิบ ที่สามารถยิงแบบกว้างเพื่อปราบกองกำลังภาคพื้นขนาดใหญ่ เอ เอช หก สี่ อี ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนเช่น เอ็ม คิว หนึ่ง ซี Grey Eagle ได้อีกด้วยโดยนักบินสามารถควบคุมโดรนจากในห้องนักบินได้โดยตรง ทำให้อาปาเช่สามารถสอดแนมพื้นที่เป้าหมายจากระยะไกลก่อนเข้าจู่โจม ลดความเสี่ยงในการเผชิญหน้ากับศัตรูโดยตรง และเพิ่มโอกาสความสำเร็จของภารกิจอย่างมาก เรื่องระบบป้องกันตัวเองก็ถือเป็นอีกจุดเด่น เอ เอช หก สี่ อี มีระบบตรวจจับสัญญาณเรดาร์ระบบเตือนภัยจากขีปนาวุธและเครื่องปล่อยสารก่อกวน chaff และ flare เพื่อหลบหลีกการโจมตีจากศัตรูทั้งจากภาคพื้นและอากาศ นอกจากนี้โครงสร้างของเฮลิคอปเตอร์ยังออกแบบให้ทนต่อแรงระเบิดและการยิงจากอาวุธเบาได้ ทำให้ลูกเรือมีโอกาสรอดชีวิตสูงหากถูกโจมตี เอ เอช หก สี่ อี ยังมีเทคโนโลยีบินอัตโนมัติที่ช่วยให้สามารถนำทางและควบคุมทิศทางได้แม่นยำยิ่งขึ้นในสภาพอากาศเลวร้ายหรือตอนกลางคืน นี่คือความสามารถที่ไม่ใช่แค่เพิ่มประสิทธิภาพ แต่ยังช่วยลดภาระของนักบินในการควบคุมในสถานการณ์ตึงเครียด สำหรับในปี สองพันยี่สิบห้า หลายประเทศทั่วโลกเริ่มจัดหา A H หก สี่ E เข้าประจำการมากขึ้นเช่นสหรัฐอเมริกา อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และอีกหลายชาติพันธมิตรของนาโต โดยเฉพาะอินเดียที่กำลังเจรจาซื้อเพิ่มเติมเพื่อเสริมกำลังในแนวชายแดนภูเขา ความสามารถของอาปาเช่ที่สามารถบินในพื้นที่ภูเขาสูง และโจมตีเป้าหมายได้จากระยะปลอดภัย ทำให้มันกลายเป็นอาวุธหลักในกองทัพอากาศหลายประเทศ แม้ว่า A H หก สี่ E จะถูกพัฒนามาตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันสิบ แต่การอัปเกรดระบบภายในทำให้ยังคงทันสมัยอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า และอาจจะยังมีบทบาทสำคัญไปจนถึงปี สองพันสี่สิบ หรือหลังจากนั้นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเครือข่ายจะทำให้ Apache Guardian ไม่ได้เป็นเพียงแค่เฮลิคอปเตอร์โจมตีอีกต่อไป แต่เป็นศูนย์บัญชาการบินที่สามารถควบคุมและสอดแนมได้พร้อมกัน นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าหลายประเทศกำลังร่วมมือกับบริษัทโบอิงผู้ผลิตอาปาเช่ในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่สำหรับอาปาเช่รุ่นอนาคตอาจรวมถึงระบบเรดาร์ที่สามารถจับเป้าหมายในอากาศได้แม่นยำขึ้น อาวุธพลังงานตรง Directed Energy Weapon และระบบ เอ ไอ ช่วยตัดสินใจทางยุทธวิธีแบบอัตโนมัติ สำหรับแฟนๆช่อง Motor Mania ที่ติดตามยานพาหนะทางทหารและเทคโนโลยีสงครามล้ำสมัย A H หก สี่ E ถือเป็นหนึ่งในไอคอนของโลกการรบสมัยใหม่ที่ต้องจับตามอง ความแข็งแกร่งความแม่นยำและความชาญฉลาดของมันทำให้คู่ต่อสู้ต้องหวาดกลัวและยังเป็นเครื่องยืนยันว่าเฮลิคอปเตอร์รบยังคงมีบทบาทสำคัญในการรบยุคใหม่ แม้จะเข้าสู่ยุคของโดรนและอาวุธอัตโนมัติก็ตาม A H หก สี่ E Apache Guardian ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินโจมตี แต่คือเครื่องจักรแห่งสงครามที่ผสานเทคโนโลยี การออกแบบและพลังการทำลายล้างไว้ในลำเดียว เป็นอีกหนึ่งผลงานที่แสดงให้เห็นถึงสุดยอดนวัตกรรมของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศที่ยืนหยัดในสนามรบได้อย่างทรงพลัง หากคุณต้องการแปลเป็นภาษาอื่นปรับความยาวหรือนำเสนอในสไตล์อื่น สคริปต์เสียง สคริปต์ YouTube แบบเจาะจงเวลาและอื่นๆ แจ้งมาได้เลยครับ